สวัสดีครัับผม
สวัสดีคร บพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารครับ
ผมปูนปั้นจิตรบุญงามบุญยรักษ์นะครับผมรับบทเป็นน้องสายทานครับ
ครับผมฟลุ๊คภูสิทธิ์นะครับรับบทเป็นศิลาครับ
Character ของแต่ละคนเป็นยังไงคะ
character ของตัวของตัวสายทานก่อนก็ได้ครับผม เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึม เป็นคนค่อนข้างที่เงียบขรึมมากๆเลยครับผม แล้วก็เหมือนแบบมีอะไรให้คิดตลอดเวลาอะไรเงี้ย มีปมในใจด้วย แล้วก็เหมือนพ่อแม่ spoil แหละครับ เพราะว่าทาง based on ตัวละครอะไรเงี้ย มีค่อนข้างมีฐานะครับผม ก็เลยเหมือนแบบอยากอยากได้อะไรก็ต้องได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นคุณหนูเอาแต่ใจครับ ประมาณนั้นเลย
ใช่ส่วนของคุณศิลาครับ หนึ่งสองสามส่วนของคุณศิลานะครับก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงเมืองเหนือเมืองเหนืออายุประมาณสามสิบกลางๆเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในบางครั้งแต่ซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่ผมเคยบอกว่าแพ้ไม่เป็นก็คือทุกครั้งที่เขาคิดจะทำอะไรเนี่ย เขาคิดมาแล้วว่าแต่ละอย่างมันต้องทำยังไงเขาถึงจะชนะ
อืม
จนแบบ เหมือนเขาทำงานทุกวันทุกวันจนเขาเขาเรียกว่า
เครียดสะสม
ไม่ได้เครียดสะสมแต่ว่า
ไม่รู้หัวใจตัวเอง
เขาลืมความรู้สึกของความเป็นวัยรุ่นไปแล้วว่าความรักคืออะไรเขาไม่เคยเชื่อในความรักจนแบบเออได้มาพบเจอกับสายทานมันจึงก่อเกิดเป็นแบบความสัมพันธ์ขึ้นครับ
อ่า อืมครับผม
ดีไหม
ดีถูกต้องถูก
เมื่อกี้ก็คือเปิดว่า
จริงๆ
pilot ให้คนดูแล้ว
ครับผม
แล้วทุกคนแล้วนี่ได้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันเลยหรือเปล่าคะ
ดูถ้าเป็นแบบว่า final แบบ final edit เลยก็คือครั้งแรกเหมือนกันครับมันเมื่อกี้มายืนดูอยู่หลังมอนิเตอร์
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากดู pilot ไปละ
ใจตุ้มๆตบๆเมื่อคือแบบว่าใจมันหวิวมากเลยแบบว่า ในที่สุด งานที่ทุกคนแบบตั้งใจทำแบบพี่ฟูตั้งใจทำพี่ๆทีมงานผู้จัดอะไรเงี้ยรวมถึงตัวบ้านเองอะไรเงี้ยครับตั้งใจทำมากๆเลยแบบมันออกมาสู่สาธารณชนแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ เราไม่ได้ดีใจคนเดียวแล้วเราไม่ได้ดูคนเดียวอะไรเงี้ยเราได้ดูพร้อมๆกับพี่สื่อแบบแล้วก็แฟนคลับทุกท่านอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย แต่ก็อย่าลืมอย่างที่เคยบอกไปเมื่อกี้นะครับ ซีนเซ็กซี่ไม่ต้องแท็กมานะครับเขินรับยังรับไม่ได้เท่าไหร่
อ่ะงั้นถามคุณป้าหน่อยนี่ซีรีส์เป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับการเล่นซีรีส์เรื่องนี้
ก็ยอมรับตรงๆเลยครับว่ามันเป็นเรื่องแรกของปั้นด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ ความสามารถในการแบบแสดงในการสื่อสารอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ฟุ๊คเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกันพูดซ้ำบ่อยมากเลยว่าพี่เขาแบบมีประสบการณ์แล้วเขาเก่งแล้วมืออาชีพมากๆอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้แบบพี่ partner คนนี้พี่สุดหล่อคนนี้เข้ามาก็อาจจะยากขึ้นมากๆเลยเหมือนกัน แล้วก็มีการแบบเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนิทกันมากขึ้นครับ
พูด พูดอีกพูดอีกอะไรนะพูดอีกพูดอีกอ่ะพูดอีก
อ่าถามปุ๊กมาก
อ่ะได้ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้กลับมาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วแฟนๆเห็นในแฮชแท็กแฟนๆค่อนข้างคาดหวังกับการกลับมาของเราครั้งนี้ เรากดดันบ้างไหม
ใช่ กดดันมากครับเอาจริงๆวะ คือมันมีความรู้สึกว่าซีรีส์ที่ผ่านมาของผมอ่ะจะเป็นวัยที่ผมอ่ะเล่นในส่วนที่อายุใกล้เคียงกับผมก็คือยี่สิบกว่า แต่พอนะตอนนี้คือผมต้องเล่นเป็นคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเมืองเหนือเนี่ยอายุสามสิบกลางๆแล้ว ทีแรกคิดว่าไม่ยากขนาดนี้แบบไปเวิร์กช็อปกับครูกระปอมกับไลท์ กับสไปซ์แล้วรู้สึกว่า โหทำไมมันยากจังการที่แบบเป็นคนที่ต้องมีมาดมีเชิง แบบเหมือนมันใช้สายตามากกว่าการที่เราเราต้องพูดสื่อสารอะไรเงี้ยครับ กว่าจะหาเจอก็ ผมว่าผมใช้เวลาทำการบ้านเนี่ยเยอะมาก คือพยายามตั้ง background ตัวละครปมของตัวละคร หรือว่าจะเป็นในเรื่องของว่าบุคลิกภาพของผู้ใหญ่ต้องเป็นยังไง การพูดสายตาเนิบแค่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่างั้นขอสายตาแบบพ่อเลี้ยงหน่อย
ใช่ สายตาแบบพ่อเลี้ยงที่มอง
ใช่มองไปที่กล้องตรงกลางเลยค่ะ
ใส่กล้อง
มองไปทั่วๆเลยสายตาแบบพ่อเลี้ยง
รักผมไหมครับ
โอ้โห
แต่แต่เอาจริงๆคือผมก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นพ่อเลี้ยงที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าผมก็ผมว่าผมก็เต็มที่ในส่วนของผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราเป็นพ่อเลี้ยงที่หล่อไง
พ่อเลี้ยงฝึกหัด
อะไรนะครับ
เราเป็นพ่อเลี้ยงที่หล่อไง
เป็นพ่อเลี้ยงฝึกหัดด้วย
อร่อยมากกว่า
อร่อย
ฝึกหัด
อร่อยมากกว่า
เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงที่อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงไม่ หมายถึงว่าคือเขาแสดงเก่งจริงเขาแสดงเก่งจริงใครไม่พ่อเลี้ยงไงเราพูดถึงพ่อเลี้ยงเราพูดถึงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แต่แต่ผมมาบอกคุณปั้นเสมอเลยนะ ทุกครั้งที่เล่นด้วยกันว่าแบบ พี่จะเล่นให้ตัวเองรอดอ่ะ พี่เล่นได้
ใช่
แต่ว่าซีนมันจะมาเป็นซีนที่แบบไม่ดีเลย ถ้าผมรอดแค่คนเดียว ดังนั้นไม่ว่าคุณปั้นจะเล่นผิดเท่าไหร่ เล่นใหม่ได้ ผมพร้อมแบบเล่นให้อีกรอบหนึ่งไม่ซีเรียสอะไร
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่แล้วน้องเป็นคนที่เปิดรับมากกว่า ผมว่ามันสบายใจตรงนี้มากกว่าว่า พอเล่นด้วยกันปุ๊บผมบอกอะไรตรงนี้เอ้ยลองเปลี่ยนปูนปั้นลองตรงนี้ดูไหมลองเล่นตรงนี้ดูไหมแล้วน้องก็เอาสิ่งที่ผมบอกเนี่ยครับ เข้าสู่สมอง แล้วก็เอาไปปรับ adapt ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เล่นในแบบของเขาก็เขาทำได้ดีมาก
เข้าสู่สมอง ครับ
ในฐานะนักแสดงใหม่คนหนึ่งใช่
จากใน pilot ซีนไหนยากสุดคะ
อ่ะ
ก็ต้องยอมรับอีกแล้ว
เอออ่ะ
ว่าเป็น ซีนสุดเซ็กซี่เร่าร้อนขยี้หัวใจทุกๆคนซีนนั้นยากสุดครับมีว่าทั้งตัวปุนปั้นเองก็มีการแบบออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยตัวพี่ฟลุ๊คเขาก็ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงมากขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนประทับใจด้วยแล้วก็ที่ยากสุดคือเหมือน การ จะส่งตัวละครให้ไปสู่ซีนนั้นอะไรเงี้ยครับมวลอารมณ์มันจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมือใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องเตรียมตัวยากก็จะต้องคุยกับ
อืม
คุยกับพี่ฟลุ๊คเขาดีๆคุยกันแบบให้ละเอียดว่าเออพี่ฟลุ๊คตัวละครปั้นเป็นแบบนี้นะเราจะทำยังไงกันดีอะไรเงี้ยพี่ฟลุ๊คช่วยแนะนำคุณปั้นหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมก็เตรียมตัวแบบแปรงฟัน
อืม
เตรียมตัวคุยกันเยอะๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเลย
แบ่งฝั่งคือยังไงนะ
แปรงฟันแปรงฟัน
อ๋อแปรงฟันแต่ผมอะผมไม่ได้แปรงนะ
แปรงฟัน
แต่ผมรู้สึกว่าเราไม่รังเกียจกันแล้ว
<laughs>
เขาอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไงแต่ผมก็ขอโทษน้องด้วย
อ่า
ใช่ใช่ถ้าเป็นของผมซีนที่ยากที่สุด ผมว่ามันไม่ได้ยากตรงส่วนของซีนมากกว่า แต่เนื่องด้วยแบบ น้องน้องยังกลัวในซีนแบบนี้อยู่ แล้วผมในฐานะคนเล่น เคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ผมเกรงใจน้องมากกว่า ที่ว่า เออน้องกลัวน้องกังวล ผมเลยบอกว่าปั้น ถ้าเรากังวลเยอะไปอ่ะ มันมีสี่ห้าเทคนะ ลองเต็มที่ดูไหมแบบเปิดใจลองกอดกันก่อนเลยอ่ะก่อนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ชินกันไปก่อนเลยใช่ก็เลยสุดท้ายก็ออกมาแบบดีนะผมว่า happy happy
happy ครับมีร้องไห้นิดหน่อยแต่ไม่มากไม่มาก
แต่ซีนเขาอะซีนซีนซีนปั้นอะยากหลายอย่างคือด้วยความเป็นนักแสดงใหม่เนี่ยพอเป็นฉากดราม่าเนี่ยมันมันค่อนข้างแบบจัดการอารมณ์ไม่รู้เครื่องมือว่าต้องต้องร้องไห้ยังไงต้องอะไรยังไงแต่เขาแบบสามารถทำได้ดีมากเลยเก่งมากอันนี้ยอมรับเลยครับ
อ่ะ
อ่ะแล้วซีนไหนคือซีนที่เราประทับใจที่สุดใน pilot ที่ปล่อย
อุ้ย
เออ โหมันมีหลายซีนผมอ่ะงั้นผมชอบซีนนี้ ไอซีนที่เข้าไปกอดเขาตอนกลางคืนจำได้ไหมครับที่ปูนปั้นร้องไห้สายธารร้องไห้อยู่ แล้วซีนนั้นความจริงมันเป็นแบบ long take มันยาวอยู่แล้วแหละแต่เขาก็ตัดมาสั้น แต่มันเป็นซีนที่ว่า มันเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันหนักอึ้งมากๆแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโทษตัวเองว่านั่นคือความผิดของเขาและเราในฐานะศิลาที่เริ่มมีความผูกพันกับสายธารแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เลิกโทษตัวเองได้ไหมเรื่องเนี้ย
อืม
เราก็เลยเข้ามากอดเขาแต่ในใจผมมาอยากร้องไห้มากแต่ไลฟ์บอกว่าห้ามร้องไห้ฟุกอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เจ็บปวดเพราะตัวเราเองแต่เจ็บปวดเพราะว่า
เห็นคนรักร้องอ่ะ
เห็นคนที่เรารักมันร้องไห้มันเลยแบบ มันเหมือนเป็นความคาดหวังที่พอผมอ่านซีนนั้นแล้วอะผมอยากเล่นให้ถึงมากกว่าก็เลยเป็นความยากที่ผมรู้สึกว่า เออเราต้องทำให้ได้แล้วก็โอเค ออกมา happy มากๆครับ
เอาคุณป้าละคะ
เพราะส่วนปูนปั้นปูนปั้นชอบซีน เด็ดชาครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าถ้าเรามาเรียบเรียงปมตัวละครหรือว่าแบบ อารมณ์ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันเหมือนแบบตัวละครเป็นคนตัวละครค่อนข้างปิดกั้นมากๆอะไรเงี้ยไม่ได้เปิดใจให้รักครั้งใหม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นก็น่าจะเป็นแบบจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ประกายทำให้เห็นว่าแบบความรักครั้งใหม่ความรักครั้งนี้อะไรเงี้ยเป็นความรักที่ดีครับผมก็เลยแบบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครในหลายๆมุมครับผมก็รู้สึกประทับใจในซีนนี้มากๆเลยครับ
ดีมากแล้วพอมีเพลงประกอบด้วยโห
โรแมนติกสุด
ชอบมาก ผมชอบนะผมไม่รู้ทุกคนชอบไหมแต่ว่า
ๆชอบ
ก็คาดหวังว่าชอบเหมือนกัน
ใช่ใช่ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นใน teaser เซ็กซี่ขนาดนี้ เรื่องเต็มเซ็กซี่ขนาดไหน
ไม่พี่ไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมพี่ไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมคือเรากำลังสู้รบตบมือกับผู้จัดและผู้กำกับอยู่เหมือนกันครับว่า
spoil นิดนึงได้ไหม
คืออันนี้มันก็แบบเซ็กซี่มากสำหรับคุณป้านเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วเราเหมือนตัวละครมันจะต้องเป็นแบบแบบนั้นจริงๆหรือว่าต้องเซ็กซี่มากกว่านี้นะปูนปั้นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีก็ได้ครับแต่ว่าจะพยายามเปิดรับอะไรใหม่ๆดูครับจะเซ็กซี่ให้มากขึ้นเพราะอายุเราก็ไม่น้อยแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วทุกคนตรงนี้ยิ้มหมดเลยเพราะพูดว่าอายุไม่น้อย
อืม อืม อย่ากระทบกระทบอันนี้กระทบกระทบ
<laughs>
อ่ะแบบนี้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นก้าวแรกที่จะได้จับมือเดินไปด้วยกัน
ครับ
คุณอยากแบบมีอะไรบอกกันและกันไหม พี่อยากบอกอะไรน้องไหมน้องอยากบอกอะไรพี่เอาน้อง
ขอบคุณ อ่ะเดี๋ยวน้องน้องขออนุญาตตอบก่อนแล้วกันครับ
อ่าได้ได้เอาก่อน
ก็ขอบคุณที่เข้ามาเหมือนเติมเต็มอ้าวแรกคือเติมเต็มบทศิลาว่าคนนี้คือศิลาแล้วก็มาเติมเต็มมาเติมเต็มคำว่า
ก็ไม่ใช่
partner ที่ที่ดี partner ที่ช่วยส่งเสริมกันในในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เขาเป็นพี่ที่ดีเลยเหมือนว่าพร้อมสู้รบแบบใครมาทำปูนปั้นบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้อะไรเงี้ยครับผมพี่เขาก็มีมุมน่ารักนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
พี่เขายิ้มเยอะแบบนี้แต่พี่เขาดุมากๆครับผมอยู่กันสองคนพี่เขาดุมากๆนะฮะ
ไม่ได้ดุ
<laughs> เขาดุนะทุกคนแค่นี้ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่เขาจริงๆที่เข้ามา
เออเป็นคน ซีเรียสซีเรียส ผมว่าถ้าถ้าเริ่มเท้าความตั้งแต่แรกก็คือเอาจริงๆคือทั้งผมและน้องอ่ะ เป็นคนเข้าคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วต่างคนก็ต่างมีกำแพงให้กันอยู่ในณณช่วงเวลาเราเวิร์กช็อปกันแรกๆคือแค่จะจับมือกันแค่จะกอดกันอ่ะเหมือนเหมือนเราเราจับอย่างนี้กันได้นะแบบจับได้แต่ความรู้สึกเราเหมือนผลักออกจากกัน
ใช่
เหมือนผมไม่รู้ว่าแล้วตอนนั้นน่ะก็ทุกคนก็พยายามบอกว่า
แต่ตอนนี้จับได้แล้วตอนนี้จับได้แล้ว
ใช่อ่ะให้เวิร์กช็อปกันไปเรื่อยๆนะลองดู ผมผมกับปูนปั้นก็ไม่ชัวร์ว่ามันต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะมัน มันเหมือนเป็นเรื่องของเวลาที่แบบ
ได้ใช้ด้วยกันได้ทำอะไรบางอย่างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเขาเป็นห่วงเรา ในในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เห็นมีใครทำให้เลยหรือบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราก็พร้อม protect เขาได้ถ้าเขาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา แล้วพอยิ่งแบบไปเชียงรายด้วยกันสามวันสองคืนป่ะหรือสี่วัน
ใช่สามวันสองคืน
อ่ะปั้นไปสี่
บ้านไปสี่อ๋อใช่บ้านไปสี่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะ แล้วพี่ไปสามวันสองคืนแล้วก็มันอยู่ด้วยกันด้วยนอนด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยผมยิ่งมีความรู้สึกว่า
ใช่
มันจะไม่รอดนะเว้ยถ้าเราแบบไม่รักกันจริงๆก็เลยรู้สึกว่าป้านลองลองเปิดใจกันดูไหมแบบ ก็ลุยกันไปมันจะรอดไม่รอดไม่เป็นไรขอให้เต็มที่ไว้ก่อน
ใช่ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่า เออ
นี่นี่คือการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยช่วยกันใช่ไหมครับ
อืม ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณที่แบบ เข้ามาเหมือนกันที่ เออขอบคุณมากมันมันดีมากมันดีมากที่ที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวเองได้และเขาเป็นตัวเองได้ แล้วเราทั้งคู่ก็เอาความเป็นตัวเองมาอยู่ด้วยกันได้มันมันเลยแบบ happy มากๆก็ต้องขอบคุณแบบขอบคุณน้องด้วย
เฉียบ ครับ
ใช่เก่งมาก
ท้ายแล้วพี่พระเอกฝากหน่อยซีให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พระเอกใหม่ของเราหน่อย
สุดท้ายแล้ว
แล้วก็น้องนายเอกที่มาเป็น partner คู่กันด้วย
ที่มารุมเจาะละ
เอาจริงผมก็ไม่ได้พระเอกหน้าใหม่แล้วล่ะ แต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจมากๆคือผมอะเอาประสบการณ์ ที่ผ่านมาของผมแล้วกันแบบมามาเต็มที่มากๆถ้ามีร้อยก็ให้พันเลยกับเรื่องนี้ ใช่ก็ก็อยากฝากให้ทุกคนให้กำลังใจกันด้วยครับขอให้ทุกคนแบบ ลองดูกันตักตั้งลองแบบสนับสนุนซีรีส์ Pilot ลองดูก่อนว่าแบบเป็นยังไง ขอให้ทุกคนแบบที่รักผมก็ขอให้รักน้องด้วยหรือว่ารักทุกๆคนทีมของเราด้วยนักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ขอให้ลองเปิดใจจริง ๆ แบบเราเป็นค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งแต่ว่า ผมว่าพวกเราทำงานกันเต็มที่ไม่ต่างกับที่ไหนเลยจริงๆยังไงก็ฝากทุกคนแบบแฮชแท็กทุกโซเชียลเลยทุกแพลตฟอร์มเลยว่าเรียกแด๊ดสิธารหรือว่า
ครับ ใช่ใช่ครับผม ทาน X ต่างๆแบบ
อ่า
เรียกแด๊ดสิธาร X ICONSIAM ใช่ผมแล้วก็ถ้าแบบ
ครับ
on ไปแล้วหรือทุกคนก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยยังไงก็ฝากแฮชแท็ก
อืม
pilot เรียกแดดเรียกแดด pilot ครับผม
อ่าใช่เก่งมาก
เกือบผิด
แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Your Dear Daddy The Series เติม S นะครับ
ครับผม
ก็ก็ฝากจริง ๆ คือแบบตั้งใจกันมาก ๆ เห็นอย่างนี้คือแบบโหกว่าจะมาถึงงานวันนี้ได้นี่คือแบบ
เป็นเดือนเดือนอยู่เลย
ถ้าเห็นใต้ตาพวกเราคำมาก เพราะว่าตั้งใจจริง ๆ อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่ครับ
ไหนลองปูนปั้นอ้อนหมามีลูก
สำหรับมัมมี่ทุกๆท่านนะครับผมปูนปั้นคาดหวังกับการยังเป็นมัมมี่ของปูนปั้นอยู่นะครับจะไม่มีแบบมีการมาแย่งแฟนลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เปิด
แย่ง
เลยเหรอ
เราเปิดเลยเพราะว่าเราแอบเห็นในช่องทาง X อยู่เหมือนกันว่า มัมมี่ขอได้ไหมลูก
อืมอืม
เราก็จะบอกว่า
ให้ไปเถอะ
ไม่
มันดีแล้ว
ไม่ให้ครับผมยังไงเขาก็ต้องอยู่กับผมก่อนไปมัมมี่ก็ช่วยดูแล้วกันเดี๋ยวจะช่วยระมัดระวังตัวไว้ให้ครับ ยังไงก็ปั่นวิวช่วยกันนะฮะแล้วก็ฝากแบบแชร์ส่งต่อพี่ๆน้องๆทุกๆท่านแล้วก็ทุกคนมีเพื่อนเยอะแน่นอนว่ามั่นใจฝากแชร์ต่อด้วยครับผม
ดูใน YouTube ได้ไหม
ดูใน YouTube ได้ครับผมทางช่อง ดี เอฟ เอ็น Entertainment ครับผม search ได้เลยว่าเรียกแด๊ดสิธาร Your Dear Daddy ครับ
ได้
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมพี่ๆสื่อมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมาก ๆ เลยนะครับวันนี้รอกันนานมาก
ขอบคุณครับ